อ่าสวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนเด้อครับผม นี่เดี๋ยวผมจะพาไปใส่เบ็ดครับผมนี่ อันนี้หนึ่งสองสาม หกหลังครับเบ็ดคันหกหลัง แต่อันนี้ประมาณสิบกว่าหลังแล้วครับเกือบยี่สิบแล้วครับเบ็ดโฟมครับผม โฟมครับพี่น้องอืม เบ็ดโฟมพี่น้องนี่ดักหน้าเจ้าของเลยครับผม เหยื่อ ได้ ลองลอง ลองเบิ่งครับ เหยื่อหมูเราเนี่ยลองเบิ่งมันสิถือบ่ครับพี่น้อง หมูเฮานี่แหละครับ ตามหลักเขาบอกว่าให้ใส่ไอ้ ให้หมักไข่ไข่น้ำแต่ผมไม่ได้หมักถึงสิลองเบิ่งครับเพราะปลาไหลนะครับเนี่ย ของธรรมชาติคลองนี่แหละครับนี่ คลองให้หน่อยนะนี่ปลาใหญ่แหละผมสิลองใส่ นี่แหละครับเราอ้อมอ้อมไปนี่แหละพี่น้อง เราติดตามด้วยครับเดี๋ยวผมใส่ให้เบิ่งครับผม บรรยากาศ อยู่ทุ่งนาครับผม ร้านบ้านทุ่งครับนี่ครับ ครับเราติดตามด้วยพี่น้องเด้อครับผม ครั้งแรกใส่เบ็ดเบ็ดโฟมครับพี่น้อง พี่น้องครับ ลองเบิ่งเคยลองหมูเลย มีหมานปะเนาะพี่น้องเลย ครั้งแรก เดี๋ยวหมูสดนี่แหละครับลองเบิ่ง ใหญ่ๆเลย เกี่ยวเกี่ยวออกน้องเกี่ยวออกครับ งาม นี่ครับผมหลังแรก มาเด้อมันมาเด้อครับผมนี่ ไป ต่อไปก็ไป คลอง ไม่น้อยครับผมรอติดตามด้วยครับเนี่ย ครับผม นี่หลังที่สองให้น้องนะไป นี่แหละ สองบรรยากาศ บรรยากาศ ครับผมไม่น้อยคลองอ้อมนาครับพี่น้องบรรยากาศไม้ครับ นี่ ลองครับ เบ็ดโฟมครับเบ็ดโฟม มาติดตามกันเด้อครับ เดี๋ยวประมาณยามแลงมายามบึงอีกรอบนึงครับผมหมานบ่อเหยื่อ บ่อเหยื่อหมูครับพี่น้องหมูสดครับลองเบิ่งมันชื่อถือบ่ แต่ผมเคยเอาใจเดือนน่ะใส่อะบ่พลาดครับไหลอ่ะ ไหล ช่อน ปลาดุกครับคลองออกมาบรรยากาศยามแลงได้พี่น้องเดี๋ยวมารอติดตามยามแลงเด้อครับเดี๋ยวผมสิใส่หลายๆอันไป นู้นแหละครับผม ฝากกดติดตามกด subscribe เด้อครับผมเป็นกำลังใจให้แน่ครับผม พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ และในประเทศครับผม ฝาก subscribe เด้อครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมไปใส่ทั้งหมดครับผม พี่น้องครับผม ยำมายำเอ เบ็ดครับผมเบ็ดโฟมครับ มือน่ะ ใส่ไว้ยำแรงนะครับเรายำคำเลยมาพอดี มันฟ้าวครับผมเลย มาเบื้องหลังนี่เด้อพี่น้องเด้อครับผม โอ้ คันบุญเอเล่แค่นี้ด้วยผมปล่อยเอ็นเงา น้องเบ็ดโฟมครับ โอ้ เอ้ย ตายพี่น้องเอ้ยปลาไหลครับ อืมครับ มันมันครับหนึ่งแต้มแล้วครับผม ใส่กำลังงาม ครับพี่น้องโอ้ กด พันปลาหญ้าครับเมื่อกี้ ก็ที่ได้พี่น้องเอ้ยหมานหมานครับหมานหมานปลาไหล คลอง ข้างบ้านครับ ไปเบื้องหลังอื่นพี่น้อง โอ้ บรรยากาศ <laughs> ยามค่ำคืนครับ ครับผมไป เบิ่งอีกไหม ตาม เบื้องหลังอีกต่อไปครับพี่น้องสิมันมานบ่ มืดคักครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ อยู่ในน้อยอีกหลังหนึ่งครับนี่ครับหลังนี้ครับผม ตามเบิ้งติดตามเบิ้งครับหมานบ่ โอ้มืดพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เดี๋ยวเบิ้งหลังนี้พี่น้อง พี่น้องครับสรุปผลงาน ยามมือแรงเมื่อคืนนี่แหละครับมันมันบ่ได้พี่น้องก็เลยบ่ได้ให้เบิ่งครับมันถือตัวเดียวครับผมแล้วมันทายยากครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้ ชมมืออื่นเช้าเด้อครับผมมายามไหมครับนี่ แต่ปลาไหลตัวหนึ่งไงอยู่มันหลุดไปสามหลังครับผมก็เลยบ่ ได้ให้พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวไว้ยามตอนเช้าครับพี่น้องครับผม มาติดตามกันเด้อครับเบิ่งยามเช้าครับผมบรรยากาศ มืดคักครับเลยบ่ได้ตั้งกล้องพี่น้องเด้อเดี๋ยวติดตามยามเช้าครับผม เมื่อคืนได้แค่ตัวเดียวหลุดไปสามสี่ตัวแล้วครับมาซ่าครับผม บรรยากาศเดี๋ยวรอติดตามยามเช้าเด้อครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับผม นี่เดี๋ยวสิพาไปยามเบ็ดครับผมบรรยากาศ บ้านทุ่งคือเก่าครับ ใส่ไว้เมื่อวานนี่แหละครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องไป ยาม เบ็ดโฟมแล้วก็เบ็ดขั้นไม้ไผ่แหละครับ บรรยากาศ บ้านทุ่งบ้านนาครับผมหาอยู่หากิน ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับนานาอา พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมก็ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับผม อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมนี่บรรยากาศ นี่แหละครับคลองนี่แหละครับผมที่ผมใส่ไว้ ครับไม้ จากนี่ไปนู่นครับเดี๋ยวรอรอติดตามรอเบิ้งครับผม บรรยากาศยามเข้ายามเช้าเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับสวัสดีครับผมนี่ เอฟ ซี อยู่ ต่างประเทศเลยในประเทศเฮานี่แหละครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับผมช่วงนี้หน่อยโอ้บรรยากาศดีครับนุ่นหมอก หมอกวันนี้บ่หลายครับพี่น้องครับผม อ่า ครับผมรอติดตามครับผมเป็ดโป้มครับผมพี่น้อง มานมาเนาะ โอ้ ตึงตึงนิ่งแค่นี้เลยพี่น้องสายเอ็นตึงเลยครับแต่ว่า อยู่บ่ เอ็นตึงเลย อยู่บ่เนาะ พี่น้องครับมันมันหลุดครับผมโอ้ มันมักหลุดครับพี่น้อง เอาไปพันปลาหญ้าไว้เต็มครับพันหญ้าไว้แต่มัน หลุดพี่น้องเอ้ย ครับผม ครับ หลุดครับผม บอกใครอยู่ครับมันหลุดครับ อ่าครับผมนี่หลังนี่แหละครับเมื่อคืนนะมันหลุดนะครับพี่น้อง ครับหลังนี่แหละเมื่อคืนดึงหลุดบักไงแล้วมั้งครับผมเอาขึ้นมาก็ได้ ลองเบิ่งใส่ไว้ไหมมันก็ถือตัวพี่น้องเอ้ย เอานี่ โอ้ โอ้ย คือเก่าพี่น้องเอ้ยตามสูตรครับ หลุดครับผม มันมันหลุดดีดีเลยครับยามเช้านี่บอก ประมาณเลยพี่น้องเอ้ยยามเช้าครับ มันมักหลุดแต่พี่น้อง มันหลุดครับผมประมาณเลยครับพี่น้องมันหลุดครับ ครับ สรุปผลงานเช้านี้มันมันบ่หมานครับผมบ่ได้จักตัวเลยพี่น้องเลยเอาไว้โอกาสหน้าผมสิแก้มือไหมครับเปลี่ยนเหยื่อครับเหยื่อเหยื่อหมูบ่ work ครับผม ผมสิหาไส้เดือนดีกว่าครับมาใส่ครับ มันหลุดครับผมพี่น้องมันมีแต่หลังหลุดหมดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเอาไว้แก้มือไหมเนี่ยเนี่ยมึงเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้แต่ย่ามคืนแหละครับ พี่น้องได้ปลาไหลตัวหนึ่งนอกนั้นมันหลุดเบิดครับ เดี๋ยวผมชื่อแก้มือใหม่ครับผมกาดปีสานบ้านทุ่งบ้านนาครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ประมาณครับ ยามแล้วยามให้เบิ่งสองหลังอย่างนั้นแหละครับ มันบมันบ่ถือพี่น้องก็เลยบ่ได้ทายครับผม เอาไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อครับ พี่น้องครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศครับผมฝากกด subscribe กดติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนิยมบ้านทุ่งครับไปกลับบ้านครับผมบรรยากาศทุ่งนาครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดเข้ามารับชมก็ขอมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อครับผม ขอบคุณครับ